ลำดับต่อไป เป็นการทอดผ้ามหาบังสุกุล ลูกกราบขออาราธนานิมนต์พระเดชพระคุณท่านหลวงปู่พุทธอิสระแห่งวัดอ้อน้อยจังหวัดนครปฐมเป็นผู้ทอดผ้ามหาบังสุกุล และกราบอาราธนานิมนต์พระคุณเจ้า พระครูปลัดชัยวุฒิอาภานันโท เป็นผู้พิจารณาผ้ามหาบังสุกุล ขอกราบอาราธนานิมนต์เจ้าค่ะ
อนิจจาวัตสังขาราอุปาทวยธัมมิโน อุปจิตตวานิรุชันติเตสังวูปสโมสุโข
ลำดับต่อไปเป็นการวางดอกไม้จันทร์ขอกราบอาราธนานิมนต์พระคุณเจ้าทุกรูปได้โปรดวางดอกไม้จันทร์เพื่อเป็นการส่งคุณสุวรรณี เลิศพันธ์สกุลไปสู่สุคติด้วยกราบอาราธนานิมนต์ค่ะ